อ่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพยิ่ง วันนี้ขอเสนอเรื่องของการเกิดมนุษย์ที่ยากที่สุดยากยิ่ง ในพระสุตตันตปิฎกว่าการเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากนักหนา เหมือนห่วงยางเล็กๆที่ลอยอยู่กลางทะเลลึก อันกว้างใหญ่ไพศาลลอยเคว้งคว้างไม่มีทิศมีทาง แล้วร้อยปีทุกร้อยปีจะมีเต่าตาบอดที่อยู่ใต้ทะเลลึกลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำโผล่ขึ้นมาจังหวะพอดีสวมเข้าไปในห่วงยางพอดีซึ่งเป็นไปได้ยาก ก็เหมือนมนุษย์ที่จะเกิดมาต้องใช้น้ำเชื้อจากชายสู่หญิง ที่เขาเรียกว่าการผสมพันธุ์แต่ละครั้งซึ่งเขาบอกว่าเป็นล้านล้านตัวนะในน้ำเชื้อ และหนึ่งในนั้นถ้าเป็นคุณล่ะ คุณคือผู้ชนะแล้วตั้งแต่เกิด และทุกลมหายใจคุณคือปาฏิหาริย์และทุกลมหายใจคุณคือปาฏิหาริย์และส่วนมากทางพระอาจารย์ต่างๆบอกว่าให้จับลมหายใจไว้ให้ดี เขาเรียกว่าอานาปานสตินะ อันนี้ก็แล้วแต่ส่วนของขวัญอันล้ำค่าของคุณมีอยู่ที่คุณก่อนแล้วตั้งแต่กำเนิดนะ เพราะว่าการจะเกิดมาเนี่ยมันก็ยากยิ่งอยู่แล้ว เป็นของขวัญอันล้ำค่าเลยคือลมหายใจคือปาฏิหาริย์ก็พิจารณาเอาเพราะคุณคือผู้ชนะแล้ว อันนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อน